สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาอธิบายวิธีการปรับหน่วยที่เป็นนิ้วให้มันเป็นเซนติเมตรนะครับ เวลาที่เราจัดทำหนังสือราชการเนี่ยนะครับ เราก็จะไปจัดหน้ากระดาษนะครับ เราไปที่ Page Layout นะครับ แล้วเราก็เลือก Margin เลือก Custom Margin นะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยหน่วยเนี่ยมันเป็นนิ้วนะครับ เห็นไหมครับหนึ่งเนี่ยคือหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วเนี่ยนะครับ เราต้องการให้มันเป็นเซนติเมตรนะครับ แต่ว่าตอนนี้หน่วยเป็นนิ้วนั้นเราจะทำอย่างไรนะครับ หรือกรณีที่เราจะนำรูปครุฑมานะครับ เช่นเราไปคลิกที่ Insert นะครับ แล้วกด Picture แล้วเลือกครุฑมาในหน้ากระดาษ เอ สี่ เนี่ยนะครับ ครุฑเนี่ยเราก็จะต้องมีการจัดขนาดของครุฑนะครับ ถ้าเราต้องการจัดขนาดแล้วก็คลิกที่รูปครุฑแล้วก็คลิกขวาหนึ่งครั้ง เลือกไซส์เราก็จะเห็นว่าขนาดหรือไซส์เนี่ยนะครับ หน่วยเนี่ยเป็นนิ้ว แต่ว่าเราต้องการปรับให้มันเป็นเซนติเมตรเนี่ยนะครับ เราจะมีวิธีในการปรับอย่างไรนะครับ วิธีการก็คือนะครับ ให้เรานะครับ ไปคลิกที่ตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง แล้วก็เอาเมาส์ลากไปที่ Word Option นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง แล้วไปกด Advanced นะครับ คลิกที่ Advanced แล้วก็เลื่อนมานะครับ จนไปเจอตรงนี้ครับ Display แล้วก็เขียนว่า inch เนี่ยครับ ที่แปลว่านิ้วเนี่ยครับ ตอนนี้เนี่ยมันถูกตั้งค่าเป็นนิ้วอยู่นะครับ เราจะต้องปรับนิ้วนั้นให้เป็นเซนติเมตรนะครับ วิธีการก็คือคลิกที่เครื่องหมายลูกศรเนี่ยนะครับ แล้วก็เลือกเซนติเมตรนะครับ เลือกให้เป็นเซนติเมตรเสร็จแล้วก็กดโอเคครับ คราวนี้เราลองมาปรับหน้ากระดาษกันดูนะครับ ไปที่ Page Layout เลือก Margin เลือก Custom Margin เห็นไหมครับ ขนาดเนี่ยนะครับ ขอบกระดาษเนี่ยก็จะกลายเป็น ซี เอ็ม แล้วก็คือเซนติเมตรแล้วนะครับ หรือเราจะปรับขนาดครุฑนะครับ คลิกที่ครุฑแล้วก็คลิกขวา เลือกไซส์ก็จะเห็นว่าเห็นไหมฮะ หน่วยมันเป็น ซี เอ็ม แล้วนะครับ เป็นเซนติเมตรแล้ว เราก็สามารถปรับให้มันเป็นเซนติเมตรได้ตามที่เราต้องการนะครับ เนี่ยนะครับ ปรับตามที่เราต้องการได้ นี่คือวิธีในการปรับนะครับ ปรับหน่วยนะครับ จากนิ้วให้เป็นเซนติเมตรนะครับ เพื่อให้เราสามารถจัดทำหนังสือราชการได้นะครับ